เออครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องบาร์ครับ ที่ว่าผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ครับบาร์บาร์ Stihl และบาร์ Stinl นะครับนะก็บ่มั่นใจว่าออกเสียงถูกบ่ <laughs> ผมสิเบิ่งด้านในครับว่ามันแตกต่างกันหมดเลยครับคลิปก่อนหน้านั้นผมบ่ได้อธิบายในเรื่องนี้นะครับก็มี เอฟ ซี และลูกค้าทักเข้ามาทางคอมเมนต์ YouTube น่ะเขาว่าสับสนเหลือเกินตกลงมัน Stinl หรือ Stihl นะครับเดี๋ยวสิมากันในคลิปนี้นะครับเนาะ อ่านี่ครับผมความแตกต่างนะครับผมเนาะนี่เบิ่งเด้อ ไอ้ตัวนี้ตัวนี้คือยี่ห้อ Stihl นะครับ <laughs> ผมมั่นใจว่าออกเสียงถือบัวนะครับเพราะว่าผมก็เรียนสูงเหลือเกินเนาะเรียนยอดตันนะพี่น้องอืม ไอ้ ของแท้มันที่เป็นอ่าตัวตัวตัว S นะครับ S แล้ว T I H L นะครับเนาะ ไอ้ส่วนตัวนี้ที่เป็น Stinl นะครับผมอ่าน Stinl เด้อขนาดพิดอ่านถือขออภัยเด้อพี่น้อง ตัวนี้ที่เป็น S T I N L มันต่างกันสี่ภาษาอังกฤษตัวนี้ครับนี่ตัวตัว N แล้วก็ตัว ตัว H นะครับนี่นะ ต่างกันตัวนี้ครับ นอกนั้นที่เป็นนอกนั้นที่เป็นภาษาอังกฤษคือกันหมดเลยต่างกันแค่ตัว H และตัว N นะครับเนาะ มาที่นี่ไอ้คลิปก่อนหน้านั้นที่ว่าผมลงคลิปไปนะ ผมก็ลืมอธิบายอันนี้ไปนะครับ ก็มีลูกค้า เอฟ ซี หลายคนสับสนนะครับว่าที่เจ้ามาขายเนี่ยมัน มัน Stinl หรือ Stihl เนาะเบิ่งภาษาอังกฤษบ่คือกันพะนะว่า ผมก็เลย โอ้ยลืมไปก็ขออภัยน้องขออภัยหลายเลยครับผมลืมอธิบายไป ผมก็สิมาเว้าในคลิปนี้อีกทีหนึ่งครับไอบาร์ สิบเอ็ดจุดแปด นิ้ว ตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อ Stinl นะครับไม่ใช่ Stihl นะครับ นะครับผมส่วนตัวนี้มันเป็นสิบสองนิ้วเนาะสิบสองนิ้ว Stinl นะครับตัวนี้เป็นแบบเป็นบาร์หัวโตทั้งสองอย่างเลยนี่ครับที่เบิ้งด้านข้างมัน ก็แจ้งให้ทราบนะครับพี่น้องคลิปวิดีโอนี้แจ้งให้ทราบครับว่าเดี๋ยวสิหาว่าผมเอาอัน เอาเอา Stihl ปลอมมาขายบ่แม่นนะครับผมก็แจ้งให้ทราบในคลิปนี้ครับ อ่าผมก็ยืนยันว่าบ่แม่นบ่แม่น Stinl ไม่ไม่ใช่ยี่ห้อ Stihl ครับแต่เป็นยี่ห้อ Stinl นะครับ Stinl Stinl ตัว N ตัว N ครับนี่ โอเคนะครับเนาะคลิปนี้ผมสิบ่เว้ายาวเด้อพี่น้องขออภัยเลยมือดำครับเพราะว่าผมกำลังซ่อมเครื่องมาเมื่อกี้ล้างมือบ่ร้อน <laughs> นี่เดี๋ยวได้เบิ่งอ่าใกล้ๆกันทีนึงครับจะให้ดูใกล้ๆอีกทีนึง นี่ครับเป็นบ่ มันต่างกันที่ตัว H และตัวและตัว N นะครับเนาะอ่าโอเคเนาะครับ <coughs> ก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับผมก็ ก็สิได้บ่ต้องสับสนนะครับนะ นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งด้านในหน่อยครับให้เบิ่ง Stinl ก่อนนะครับ Stinl สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วเนาะครับตัวนี้เนาะ แล้วก็จะให้ดู Stihl ครับ Stihl ไอของเท่ๆนะเนาะ ซื้อมันนะซื้อมันจะเท่ครับซื้อมันเนี่ย <laughs> ตัวนี้ตัวนี้ซื้อมันมันบ่แม่น Stihl นะครับ นี่ครับผมความยาวก็ซ้ำกันนะ นะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับอ่าราคาสองอันนี้ก็ต่างกันนะครับเนาะ สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วกับ สิบสอง นิ้วราคาจะต่างกันครับ อ่าโอเคพี่น้องในคลิปนี้เอาแค่นี้ดีกว่านะครับเอาสั้นๆลองฟังกระทัดรัดนะครับผม